เจ็บคอเจ็บคอเหมือนกับไอ้ก้างปลาติดคอเนี่ย เอาไปมันเป็นที่กระเดือกเนี่ยมันเป็นตุ่มก่อนที่กระเดือก
อ๋อค่ะ
ตอนกลืนน้ำลายก็เจ็บเม็ดเม็ด
อืม
เหมือนกับก้างปลาติดคอน่ะแต่ว่าไม่ได้ไปหาหมอดอกนาน
เหรอ เหรอคะคุณลุงแสดงว่าคุณลุงทน
ถึงมันแตกแล้วถึงไปหาหมอหมอลองงู เขาว่า
แสดงว่าคุณลุงทนจนกระทั่งมีความรู้สึกทนไม่ได้ตอนไหนคะตอนที่มันกลืนไม่ลงเลยใช่ไหม
ตอนจะแตกคืนไม่ลงแล้วอ่ะ
กลืนไม่ลงแล้วก็เลยไปหาหมอ
ไปหาหมอหมอก็ส่งเลยไปหาหมอ ที่โป่งอ่ะที่ทับไซเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
หมอก็ส่งให้จันไปจันเลยเขาว่า
อ๋อ
ไปเลยได้มาปอเก้าที่จัน
อ๋อค่ะ
หมอก็ส่งด่วนเลยเขาว่าอันตราย ก็เลยได้มาเจอยานี่ จะใช่นะแนะนำ ก็เลยไปดูไอ้ได้กินตัวนี้
อืม
กันในเรา ทั้งหมดนี่ก็ปีก็กลัวเนี่ย
ปีกว่าๆ ดีขึ้น
ดีขึ้น
อืม
ปกติผมเนี่ยป่วยมาตลอดชีวิตราชการ ก่อนที่ผมจะเกษียณเนี่ยนะวันนั้นผมก็ช็อกนะครับ4 ครั้งวันหนึ่ง4 ครั้งเนี่ยคิดดูว่าแม้แต่การที่จะไปนวดหรือไปอะไรจับไม่ได้เลยนะบวมทั้งตัวเลยนะครับ แล้วเมื่อ ฟื้นขึ้นมานิดนึงผมก็ออกไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ร่างกายก็ดีขึ้นแล้วก็ มาได้เจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ แล้วก็กินดีขึ้นดีขึ้นมาตลอดเพราะร่างกายเราแย่มาตลอดชีวิตที่รับราชการอยู่นะครับ เมื่อตัวนี้ช่วยให้เราดีขึ้นแล้วเราก็ไปแนะนำได้หลายคนนี้ที่ได้ใช้ ตามคำแนะนำหรือตามเอกสารที่มีแล้วก็เขาก็ดีขึ้น เมื่อดีขึ้นแล้วเนี่ย เราก็ทำธุรกิจไปด้วยเมื่อทำธุรกิจไปด้วยเราก็ได้เอ๊ะไม่คิดว่ามันจะได้ถึงระดับ มรกตอย่างนี้นะครับเพราะเราเชื่อตัวเองมาตลอดชีวิตไม่เชื่อว่าคนแนะนำเนี่ยนะครับ เขาก็ไม่ต่างกับเราเพราะไม่ใช่หมอนะครับเมื่อกินเมื่อได้ใช้ไปแล้วเขาก็ดีขึ้นเราก็ดีขึ้นก็ ภูมิใจนะครับว่าเราเนี่ยได้ช่วยเหลือคนที่เจ็บป่วยหรือสุขภาพไม่ดีนะครับก็เลยทำธุรกิจมาตลอดทั้งครอบครัวด้วยตอนนี้ก็ ทั้งแทบทั้งบ้านเลยทั้งลูกชายลูกสาวก็มาช่วยตรงนี้นะครับ